ถ้ากูเข้าไปหนึ่ง
สวัสดีทุกคนสวัสดีตอนเช้าเนาะ มื้อนี้ทุกคนน้องตัวเองกับสิพาทุกคนไปยามมองกับอายเนาะนี่
ยามพอง
ตื่นเต้นจ้ามาได้อยู่ในลางเลย
เรื่อยละเลย
<coughs> อายวันนั้น อายวันนั้นหน้ากระตื้นเลยไอ้ตานี่ เอ้ยอากาศมื้อนี้โคตรเย็น บรรยากาศตอนเช้านะทุกคนเย็นเย็นแล้วมื้อนี้นะเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กกับอายหั้นก็พากัน สิพากันยามหมองแล้วก็เอาเข้าไปกินกับอีพ่ออยู่นาแล้วก็สิพากันย่อน้ำกรดใส่อีพ่อแล้วก็ มาเฮือนเนาะ ส่วนอีแม่ก็เอารองไทเกอร์อยู่เฮือนเพราะว่าบ่อยากให้อีแม่เฮ็ดเวียกหนักหรือว่าอยากบ่อยากให้อีแม่เฮ็ดเวียกหั้นนะมีแต่แบบเออแต่งกินอะไรอยู่เฮือนแล้วก็แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ อายเพิ่นก็สิมาอยู่โดนอยู่เนาะเพราะว่าพักสงกรานต์ อายเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเวียกอย่างซอยพ่อ เบิ่ง บรรยากาศมันก็สิมีหมอกแน่มีหมอกบางมือบางมือก็บ่มีหมอก
พวกหลาย
แม่น หมอกออนไลน์ทั้งที่บ่แม่นฤดูหนาว แต่แบบเย็น อุ้ยน้ำสารคือสิเย็นเนาะ ตอนนี้เราก็คือข้ามน้ำสารนี่แต่เร็ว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 มาพี่แล้วเนาะไปที่เยียบหอย น้องตุกลาบ่ยากเขาทรงตัวเองเปียกเลยเนาะเพราะว่าหายังสิเก็บทรงไว้นุ่งมืออื่นอีกเนาะ <laughs> น้องตุ๊กคันเป็นคนที่มักใส่ชุดกีฬาอะไรประมาณนี้นะแบบเวลานอนนะ เราต้องเก็บกางเกงไว้ไม่ไม่ให้เราไม่ให้น้ำเปียกนะเพราะว่าเราอ่ะจะต้องเอาไว้ใส่พรุ่งนี้อีก เดี๋ยวว่าน้องตุ๊กเน่าก็แล้วกัน โอ๊ยโอ๊ยแต่ ต้องข้ามอีกจุดจุดหนึ่งนะคะเพราะว่าจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเกาะฝั่งทางนะคะทุกคน อู้บรรยากาศดีๆทุกคนเสียงนกฮ้องแต่เช้าเลยแล้วก็พร้อมมากับเสียงจักรจั่นแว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 อยู่เนาะ พ่อกุ๊กกิ๊กใส่อยู่นี่เนาะน้องตุ๊กคิดว่าพ่อกุ๊กกิ๊กน่าจะถึกแหละเพราะว่ามองที่อันพ่อกุ๊กกิ๊กมาใส่เมื่อวานนี่ก็ถึกตั้งสามตัวแต่พ่อกุ๊กกิ๊กบ่ได้เอาเนาะ น้ำสารบ่เย็นด้วยทุกคนน้ำสารแบบอุ่นธรรมดาเนาะ ที่แรกนึกว่าสิเย็นเย็น สุดท้ายเราก็ข้ามสำเร็จทุกคน ไป เราต้องไป ดูของเราว่า มีแต่ขี้เถ้า จุดเก่าจุดเดิมจะได้ปลาไหมเนาะ ต้องได้สิคนสวยกับคนหล่อมาใส่ ใส่ยาวๆเราไปหดพุน แต่ก็ลุ้นมากอุ้ย ฉันเห็นปลาตัวหนึ่งแล้ว ฉันเห็นปลาตัวหนึ่งมันอยู่ตรงนี้อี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  แต่ว่าเราจะกู้หมองแล้วเราก็จะอันไปปลดอยู่บ้านพูนเนาะปลดอยู่เหือน เฮ้ย
ปากกาอันนี้ปากกา
ปลาก้าปลาเข่ง รู้นะที่ห้วนส่งเพราะอะไรอยากจะเก็บไว้ดูบัตรต่อไปใช่ไหมล่ะ <laughs> เหมือนหนูเลย บ่ซ่อมก็ได้บ่ซ่อมอยู่เหือนก็ได้บ่ เก็บกู้มาดู โอ้ยมันก็มีลุ้นอยู่นะ ตะเวนขึ้นด้วยทุกคนทางนี้ทางนี้จะเป็นตะเวนขึ้น
ผู้เป่ากิน เป่าซาดเลย
อู้ปลาเปากินอู้เฮาว่าอยู่ที่แรกนึกว่ามันตายย้อนมองตอนนี้พ่อเอาไปสินะความจริงแล้วก็คือแบบ ปลาเป้ามากินสินะทุกคนมันก็เลย ตายเป็นครึ่งเป็นครึ่ง เมื่อวานนี้พ่อได้สิบเอ็ดโตเอามาเบิ่ง
ใช่ครับ
สิบเอ็ดโต มาเบิ่งพ่อกับลูกคือเดือดสิได้หลายกว่ากันเด้ออีพ่อได้สิบเอ็ดโตไอ้ตาน่าจะได้ ลื่นพ่อซะสิบสอง <laughs> เอาลื่นพ่อซะสิบสองตัว บอกว่าเสียสิบสองตัวอีหลี ไม่นะ ได้สามตัวเนาะสามตัวครึ่ง
เออ
<laughs> ยังมีครึ่งอีกเลย แปลงมองก็พร้อมเนาะแบบ มือแรงเขามาใส่อีกแล้วมันก็จึงใส่ง่าย น้ำสารนี่ช่วงนี้อย่าอาบเลยเพราะว่าหอยขันมันหลายทุกคน ขัน เอฟ ซี มายามนี่ก็คือจะได้ให้อาบน้ำสารนี่แหละ <laughs> จับกระตาสบู่กับพ่อเพมาอาบ
มีแต่หมด ที่เขาว่าเลย
โอ้ยตกใจนึกว่าปลาใหญ่ซะดอก
อืม
ขี้หิน มองพอกุกกิ๊กใส่หน้าลายเนาะ
อ่า
แม่นปลาลายได้มองนั้น
ติด ผม
อืม ไปเห็นอะไรเลยใช่ไหม
มวย
เคยบอยอยู่ ลูกเอาสิบเอ็ดพ่อสิบสี่พ่อสิบเอ็ดลูกเอาสามตัว <laughs> แม่ลูกพ่อ โอ้ยตายแล้ว แต่ใจได้แค่มองใส่มองได้แต่ปลาจริงๆ ฝุ่นไอดึกมาถึงพี่ แม่มันสิรุดน่าจะว่ามันแห้งเกิน โอ้ เอาอย่าสั้นแหงเลยด้วยนะก็ได้ <laughs> สิรุดยัดยัดมาสั้นแหงอะไร ธรรมศาสตร์มากเลยทุกคน ถามว่าน้ำซานมีอีปิงบอกอู้ก็มีอยู่เลย ช่วงนั้นน้องตุ๊กมาซ้อนทนะอีปิงจับปลาไกล ตัวใหญ่ซะด้วยนะ อันนี้ป่าหากระทึกตัวบักใหญ่เนาะ ทุกคนปลาสองตัวนี้จะเป็นปลาคนละปลาเด้อ อันนี้จะเป็นปลาอีกแบบหนึ่งเนาะซึ่งเกล็ดมันจะน้อยกว่าปลาตัวนี้เนาะ และอีกอย่างตัวมันก็สียาวกว่าแล้วก็สีอวบๆตุ้ยๆเนาะตัวประเภทนี้หัวมันสิแบบน้อยกว่า แต่ว่าปลาตัวนี้นะทุกคนมันสิแบบมีสไลด์ตัวนี้ขึ้นมาแข็งแล้วก็มีหางที่แตกต่างกันซึ่งมันเป็นคนละปลา อันนี้น้องตู้ก็เชื่อว่าอันนี้คือปลาลังน้ำนี่ ปลาลังน้ำเป็นปลาที่เพิ่นอันไปจับเอาอยู่น้ำซานนะนะทุกคน แม่นบ่ น่าจะแม่น ที่แบบเพิ่นปิ้งแล้วเพิ่นก็บ่ใส่ขี้ออกแล้วเพิ่นก็กินขี้สลายผู้เฒ่าเนาะทุกคนผู้เฒ่าเอาจริงๆสมัยนี้ก็คือกันเนาะผู้เฒ่าสมัยนี้เนาะ แบบว่าเพิ่นสิ กินขี้ปลาใบเข้าเสียทุกคนแซ่บๆนะเพิ่นว่าตามดีเป็นปลาช่วงที่แบบมีไข่สินะกินกับข้าวแซ่บ นี่ ได้ปลาเป็นยังไง ได้กะว่าได้จากตัวดิ
รักบ่รับเลย
บ่ได้นับเลยเนาะ เขินนะสิได้เยอะมากไม่กล้านับ ของพ่อกูกินยังได้หลายเนาะเบิ่งสูงได้หลายอยู่ เออ ทางหัวตักเจ้าของ
มื้อแลงชอบกันทาง
มือแหลงซอกบงห้างไหมเนาะ
เอาครับ
ตะเวนออกแล้วทุกคนทุกคน ธรรมศาสตร์ ตะเวนออกแล้วจ้าโอ้งามแท้งามว่าทุกคนตะเวนกำลังออก เบิกตะเวนตองแสงใส่น้ำ งามสุดๆเลย น้ำสาดกับโบได้เย็นทั้งที่คิดอุ่นๆซะทุกคน แต่ว่าการข้ามน้ำไม่น่าลงตุคียาน มันเป็นพ่อนะคะที่ถ่ายคลิปวันนี้เป็นพี่ชาย <laughs> ดูปลาที่ได้ นี่เบิ่งปลาเอ้าได้ปลาปักเป้าอีกว่ะ ดิ
อืม อืม
นี่ปลาอะไร
อืม อืม
โอ้ยเนาะไอ้ผู้เสื้อที่เลือกเนาะ เอาเบิ่งปลาไว้ โอ้ เอ้ย การ
อืม
ปลา
อ่า
ไทเกอร์นะทุกคน เอฟ ซี ฝากรถมาให้นะทุกคนก็คือ ล่าสุดเอารถ เวลารีแล้วเอารถไปให้น้องตุ๊กไว้เนาะเพื่อไม่อยากให้ใครลิ้นนำ <laughs> ตื่นเช้ามาแล้วก็มาเอานำเนาะ รถไอเดรถไออยู่ใช่
รถ
ว่านานเปื้อนใช่ปะ ช่วงนี้มีขี้มูกเนาะนะเขาก็เลยอ้อนเพลียเลย <laughs> เราจะใช้ บ่เราจะใส่ลูก
รถนบ้าน
เนื้อบอนโอ้รถเนื้อบอนพุ่นนะ ห้องเพลงกันฟังแน่ โอ้บุกจับอีกห้องเพลงกันฟังก่อน ห้องเพลงกันฟังแน่
อืมได้
โอ้
ดี
โอ้ย เพลงอะไรนะผู้เดือแต่งให้เพลงนี้ผู้เดือแต่งให้
ตุก
โอ้
ตุก
ตุ๊ก โบแมน
แมน
เออโบแมนตุ๊กแต่งให้ไอแต่งเอง โอ้ย นี่ทุกคนอันนี้ก็ หลังจากที่อันเฮาเอาปลาออกแล้วแล้วก็ล้างปลาแล้วก็เอาขี้ออกได้เนาะส่วนนี้เนาะแล้วก็ปลามาปิ้งแบบที่เดิม
ไปมาหาพ่อ
อ่าเฮาปิ้งปลาสุกแล้วเฮาก็จะไปนาให้พ่อ
เฮ็ดลาบปลาดุก
อันนี้อีแม่เพื่อเจลาปลาดุกเนาะนี่
ปิ้งปิ้งแล้วเฮ็ดลาบปิ้งแล้วมาฟัก
ทุกคนไทเกอร์ลงเมื่อกี้นี่นะที่แรกก็ซีจับข่าอิงไอตาลเนาะก็เลยแบบอันเพิ่นบ่คือข่าไอตาลก็เลยตีลังกาลงไป
แม่น่ะตัวมันไห้ฮะ
อืม เฮาเฮาเอาทันแล้วแบบลงซ่าๆนะแม่ ไอตาลแล้วปากก็แตกปากแตกขี้มูกก่อนเลย <laughs> ขี้มูกเต็มหน้ามันนั้นปากแตกเลยนะ นี่ก็คือหอมที่เราจะใส่นี่ จีมะเขือแบบเก่าแบบเดิมโอ้
เอานี่
อันนี้ปิ้งปลา
โอ้ยอย่ามาไล่ละกัน
เอานี่ยังดีได้
อันนี้เจลแล้วก็ผักกับ แล้วก็ลาบปลาดุกนี่อยู่เทียงนาแล้วทุกคนมานี่
พอไหมพอ
แต่ก่อนนี่บ่มีย้อนว่าป้าบังซื่อๆนะ อีพ่ออนามัยส่วนยางอนามัยตูบ สุข
เฮ็ดแม่
แม่แม่หายตัว
ความสุขเล็กๆที่ บ้านเราก็จะประมาณนี้แหละทุกคน นี่เวลาตัดผมเลย
ป่านี่ป่าเสื่อมใช่ไหม
อืม
เอาเอา
กินเสื้อไหมครับไอดีครับ
แม่
เอาลูกอ่ะ
จำจำจำคือ มาเด้อทุกคนกินข้าวน้ำกันนี่หลังจากที่กินข้าวแล้วน้องตุ๊กกับอายกับสิพากันไปยอดน้ำส้มไปยอดน้ำกรดเนาะ จำเจ้าเลยค่ะเนาะจำได้เจ้าว่า
หยอดดีๆเด้
นี่ทุกคนตอนนี้น้องตุ๊กยอดน้ำกรดแล้วเทียมหอยเนาะแล้วก็สิพากันเมื่ออีพ่อสิได้นอนพักผ่อนเนาะถ้าอีพ่อเมื่อเฮือนอีพ่อก็สิบ่ได้นอนพักผ่อนแหละเพราะว่าไทเกอร์วนเนาะอันนี้ก็คือค่าของเฮาที่เฮาปลูกนั่นแหละเนาะกับมานี่เมื่อแกงกินใส่แกงหัวแกงใส่หัวป่าเนาะ ส่วนอายตาลกับไทเกอร์ย่างลงไปกองพุ่นแล้วเนาะ ส่วนอันนี้แหละชีวิตของน้องตุ๊กกับอายในการอยู่บ้านเฮา กะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปเนี่ยทุกคน เฮ็ดช่วยอีพ่ออีแม่ไปเนาะ อ่าเฮาช่วยสุดความสามารถของเฮาแล้วก็ช่วยสุดเหือแหงของเฮาเนาะ เพราะว่าพ่อแม่ก็พึ่งพาอาศัยเฮาแล้วเฮาก็พึ่งพาอาศัยพ่อแม่คือกันเนาะ คุณ อายกับไทเกอร์ลงไปก่อนแล้วเนาะ น้องตุ๊กสิได้กินมังนัดอยู่บ่เนาะย่านได้ไปไทยก่อน บางทีไปไทยนี่อาจอยู่โดนแหละทุกคนทุกคนอาจจะเบื่อน้องตุ๊กเลยก็ว่าได้ นี่ ทุกคนน้องตุ๊กโบกล้าเข้าใกล้ต้นนี้เลยทุกคนมังนัดเพราะว่ามันมีโต ตัวแตนเห็นบ่ ยอยอยู่นี่ น้องตุ๊กยานนี่ทุกต้นเป็นเบิร์ดทุกคนนี่ มาก อันนี้ตอนนี้แม่ซื้อมาปลูกนะเพิ่นรับประกันเลยว่าโคตรหวานคือน้องตู้ได้กินแล้วมันก็สุดยอดเลยหวานอีหลีทุกคนหวานคือที่เพิ่นว่าอีหลีเนาะ แถวนี้มันยังน้อยๆอยู่แถวพูดเนาะน้อยใหญ่ละ นี่ อังนัดเป็นบักหลายๆนะทุกคนหลายๆแหละบางทีปีนี้ไปหลายสิอาจจะได้ขายก็ได้เนาะ นี่แหละหน้าชีวิต นี่ปลูกเยอะก็เอาไปขายแบ่งปันชาวบ้านกินขายแบบราคาถูกๆนะขายแบบเอาไปขายแล้วเราก็แบบไปขายแบบบ่แพงนะทุกคนขายแบบ พอเป็นกันเองนะทุกคนแบบเราบ่ได้ไปส่งตลาดแต่ว่าเขาก็ขายตามบ้านขายแบบราคาถูกนะทุกคนแล้วก็ชาวบ้านก็ได้กินนำคนคนที่บ่มีเงินก็สามารถแบบเขาขายบ่แพงนะคนที่บ่มีเงินก็สามารถซื้อกินได้เนาะคือต้องไปขายสาลีนั่นแหละคือตอนนั้นนะสาลีหรือว่าข้าวโพดเนาะ กะน้องตู้ขายปะกะบ่ได้ขายแพงเออชาวบ้านเพื่อก็พอซื้อกินได้เนาะ อันนี้ล็อกไว้เดี๋ยวตรงหัวเพื่อสิเข้าเนาะคุณ เพื่อมาเอาฟืนหลังจากจานดังดังเนาะ ก็โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าให้มาคลิปนี้เนาะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปในเด้อกะถ้าใครมารับชมคลิปน้องตุ๊กคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามเนาะแล้วก็น้องตุ๊กเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนหลายๆเลยที่อ่าบ่กดข้ามโฆษณาให้น้องตุ๊กแล้วก็ขอบใจทุกคนหลายๆที่ให้กำลังใจน้องตุ๊กมาโดยตลอดเนาะเอาไว้ น้องตุ๊กมีโอกาสเนาะเราจะได้เจอกันในประเทศไทยแล้วก็ น้องตุ๊กเอง อาจจะแบบไปโดนหรือว่าไปบ่โดนนี่ก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะมื้อนี้อีแม่ไว้แม่สิตรวจโควิดเบิ่งว่า ถ้ามันบ่ขึ้นแล้วเราก็จึงสิไปถ้ามันคือสองขีดละเราก็บ่ได้ไปเนาะแล้วกักตัวอยู่บ้านต่อ นี่บรรยากาศเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไอ้ตาลโอ้ย ดูว่าไอ้ตาลแล้วเป็นเอาได้ เออทำอะไรคือ เมื่อยอะไรดีน่ะ โอ๊ย เมื่อยแล้ว
สบายเลยบ้านลึกเลย
ว่าขี้เด้อเออ ขี้เดียวกันแล้วบ่อืม
ไม่ได้ตายเลย
เกือบตายเว้ย
ไม่ได้ตา
ขวดไหลยางบักยางบักไกลๆอืมๆบกอดมาสั่งเจ้าถ้าเกิดเนาะทางตาลเนาะตาลชั่วเนาะ
ว่าแดดไหม ว่าแดดไหม